เอาลงใส่ชามนี่แหม อาหารสิงโต นั่น จั่งซี้แล้ว เซาไปหาได้ติเงิน 500 นี่ อาหารสิงโตมาแล้วนี่พี่น้อง เนี่ย มึงดู
มันได้หน่อยอยู่ มันได้หน่อย
500 อาหารสิงโต มื้อนี้น่ะ เพิ่นสิกินอาหารสิงโตติ เอาถุงไว้ เพราะว่าสิอันนี้แล้วจั่งสิเอาเก็บเข้าใส่ เอาถุงไว้ เอาไว้นี่ล่ะ อาหารสิงโต เอาเขียงมา โอ้ ตับ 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 ใครอยากกินตับ ตับ ตับ มาเด้อ มากินตับ ตับ ตับ <laughs> โอ้ แสดงว่าอันเนื้อเหนียวอยู่เด้นี่ เนื้อตัวใหญ่เด้นี่ เดี๋ยวเบิ่ง อาหารสิงโต ไคอยู่มันบ่มีกระดูกใหญ่ กินตับ ตับ ตับ
มันถ่ายรูป
เบิ่งเด้อ สิกินตับให้เบิ่งพี่น้อง มาเด้อ มากิน เอ้า กินแล้วติ เอ้า คือกินแล้ว คือบ่ให้ถ่าย <laughs> อาหารสิงโตใส่แล้ว อีหยังติดปากขาวๆ เอ้า นั่น กินตับ ตับ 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 นี่ กินตับ ตับ ตับ กินอาหารสิงโตมื้อ ผู้ใดอยากมาทางนี้เด้อ 500 สั่งแล้ว 500 เพิ่นสิเฮ็ด เจ้าสิเฮ็ดจิ้มจุ่มอยู่บ่
เมื่อกินแซ่บบ่
อันนี้สิลาบซั่นดอก เอามาหั่น สิไปหยัง สิปาดไปหยัง
ดังไฟนะ
โอ้ย เด้ไฟถ่านบ่มีอยู่บ่ มาเอาอัน เอาเลือด เอาอันนี้มันไป เอาเพี้ยมันไปอันนี้แหน่ เพี้ยมันไปลวกแหน่ ลวกเด้ บ่แม่นต้ม ต้มมันแตกเบิดเด้ ค้างฮ้อนๆ ลวก ก้อยเนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก้อยก็มาเด้อ บ่เตาแก๊สก็ได้ คันเจ้าสิค้าง
บ่ได้ลวกเนาะ
สิลวกจิ้มจุ่มน่ะ โอ้ สิลวกอันนี้ น้ำใส่ค้างให้มันร้อนก่อน บ่ได้ต้มดอก มื้อแลงพุ้นล่ะ เอาอีจ่อยมันไปเฮ็ดงานบ่ล่ะนี่ หยุดอีกบ่ ฮะ
วันอาทิตย์
เอ้า วันอาทิตย์ก็สิไปเฮ็ดคือเก่าตั่ว
ซอยไว้ต้ม
แม่มันปลาได้ซุ่ม อย่ากวนมัน ให้มันกิน เอาข้าวไปให้มันกินแหน่
เอาไปหรือบ่เอาใส่ให้มัน
บ่ทันได้ใส่อยู่ บักอ้วนมันบ่มีแข้ว มันสิบ่มักฟักพุ้นติ ซอยมุ่นอยู่ดอก บ่ซอยตอนใหญ่ดอก แต่ว่าเขาบ่มีแข้วนั่น หาเขามากิน เอาฝาปิดหม้อปิดข้างเตา ฝาปิดหม้อปิด กินอาหารสิงโต <laughs> ส่องหัวใจ หัวใจมัน มื้อแลงมากินจิ้มจุ่ม ยามมื้อเช้า เอ้า ได้ยินนางลุงว่าบ้านไอ้เครือก็มีอยู่ซั่น
หยัง
อันนี้ล่ะ
หยัง
อันข้าวโป่งนี่ล่ะ
มันบ่ทันเดือด
ฮะ
ทันเดือดเนาะ
บ่ทันเดือดแกเอาลง
เอาไว้ อิ่มก่อนเนี่ย
อิ่มก็บ่ต้องกินลาบ
นี่พี่อ่อน
ก้อยขมต้มแซ่บมื้อนี้ เอ้า เนี่ย เอาโยนให้ไก่น้อยนี่ แล่นอยากออกมา ก้อยขมต้มแซ่บเด้อพี่น้อง ได้ล่ะ
อะไร ฮะ